เวลาเราใส่ไส้นักเรียนดูนะคะอย่าใส่ไส้ให้มันมากเกินมันป่องแล้วมันก็ แน่นใช้ไม่ได้นึกออกไหมคะ แล้วแต่เรา เวลาเราเลื่อยนักเรียนดูนะคะ พี่พรรู้ถุงอ่าถุงให้ครูหน่อยเตรียมสองอันนักเรียนเวลานักเรียนเลื่อยขนมปังนักเรียนดูนะนักเรียนจับมีดลงไปก่อนแล้วประคอง ประคองนะคะนักเรียนเลื่อยออกมา ห้ามกดนะห้ามมีนิ้ว จารึกอยู่บนแผ่นขนมปัง นึกออกไหมคะ บางคนเนี่ยทำเสร็จนะนิ้วเนี่ยเต็มเลยแล้วขนมปังเนี่ยแบน เหลืออยู่นิดเดียวนึกออกไหมคะ เพราะอะไรนักเรียนกดแล้วอย่าพยายามไปกดตรงนี้หน้ามันนึกออกไหมคะห้ามไปกด ดัน
ครบยัง
ปิดด้านหลังขึ้นมาก่อนนึกออกไหมคะเข้ามาสองด้านแล้วก็ปิดลงปิดสกอตเทป
ใครยังไม่ลงชื่อคะ
ช่วยจัดการ เดี๋ยวทยอยเข้ามานักเรียนได้มาเสร็จก็นักเรียนก็ทานของนักเรียนได้นึกออกไหม
หิวแล้วเดี๋ยวไปทำแซนด์วิชมาก่อน
อันนี้ไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวก็หมุนเข้ามาเรื่อยๆเข้าได้ทีละสามคนนักเรียนเวลานักเรียนทำตัวนี้ถ้าเราดูแล้วมันไม่ค่อยสวยนักเรียนนึกออกไหมคะนักเรียนจะแต่งหน่อยก็ได้นึกออกไหมคะเอามาแต่ง
หิวแล้วไงพี่
ขอแผ่นนึงไม่ได้หรอ
เติมก็ได้นักเรียนจะเอาธัญพืชก็ได้นะ
ได้
ข้าวโพดข้าวโพดอะไรเงี้ยแล้วแต่เรา
ยังไม่ทันทำอะไรเลยตั้งแต่หายไป
เนี่ย ก็ดูแล้วมัน
ใช่มี
ไม่รู้
ดู
ครึ่งเดียว
เรื่อง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงอะมองไม่เห็น
ก็แล้วแต่เรา
อย่างนี้มันต้องเอาไปลงในคอมหรือไงถ้าไม่เป็นอ่ะ
ต้องไปลง
แล้วก็ต้องมีแผ่นไหมหรือเอาแฟลชไดรฟ์มาก็ได้
เอาผัดได้ก็ได้
เอาแฟลชไดรฟ์
เดี๋ยวคิดไป
ซื้อกาแฟปะ ลองลงชื่อกาแฟร้อนกาแฟเย็นคนละใบนะคะนักเรียน
อันนี้คือ สะดวกดีนะมัน
เดี๋ยวเวลาเข้าคิวจะได้แบบไม่มีแซงคิว
อยู่ได้หลายชั่วโมง
อันไหน
แบบใช้ใช้ชาร์จแบต
ก็นานนะ
ตา
หาในตัวมีไหม
ลอมไข่ผมสอนตา
มันเป็นแบตแบตประเภทนี้เดียว
อีกอันไปไหน อีกอันหนึ่ง เอานักเรียนดูนะเวลาเราตั้งขายเราก็จะตั้งเรียงแบบนี้นึกออกไหมคะ ตั้งเรียงแบบนี้ พอเข้าใจยัง เข้าใจแล้วร้อนเริ่มเข้าตรงนู้นเลยค่ะ